โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงาน รื้อถอนตรวจเช็คเพื่อแก้ไขนะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือ ห้องน้ำมีกลิ่นนะครับ หน้างานเป็นเดอะแกรนด์พระรามสอง เป็นบ้านหรูอีกโครงการหนึ่งนะของเดอะแกรนด์ก็ชักโครกของ American Standard เป็นแบบชิ้นเดียวนะ ที เอฟ สองศูนย์สี่หก ผมยังทันได้ขายรุ่นนี้นะเป็นระบบไซฟอนเจ็ตนะใช้น้ำหกลิตร อุปกรณ์ connector เป็นแบบตัวสลักไอตัวท่อตีนเป็ดนะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อโถมาตรวจเช็คการติดตั้งว่าติดตั้งถูกต้องไหมใส่ปลั๊กเกณฑ์ครบหรือเปล่าและเจาะยึดตัว connector หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรารื้อโถมาก็อย่างที่บอกคือตัว connector เป็นตัวตีนเป็ดนะจะสังเกตสังเกตเห็นคราบสีน้ำตาลนะเกิดจากอะไรเกิดจาก วางเดือยเซรามิกเนี่ยไม่ตรงกับเบ้ารับนะทำให้ น้ำรั่วขอบโถขณะกดใช้งานแล้วก็ ยางน่าจะพลิกนะครับพอยางพลิกเสร็จเนี่ยมันจะมีช่องว่างทำให้กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดออกมานะเดี๋ยวเบื้องต้นเราทำการเคลียร์หน้างานออกให้หมดนะแล้วก็ทำการเจาะยึดนะประกอบตัว connector กลับเข้าไปใหม่นะก็จะจบปัญหา น้ำรั่วขอบโถห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวรนะไอตัวนี้ถ้าไม่เข้าใจวิธีการจริงๆจะเจอปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับ connector แบบนี้นะครับจบแน่นอนเคสนี้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเสร็จแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ หลังจากที่เรารื้อตัวโถชักโครกมาแล้วก็รื้อตัว connector นะก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าไม่มีการยึดตัวหน้าแปลนน็อตยึดด้านหน้าพอไม่มีการยึดเนี่ยมันจะทำให้เคลื่อนได้นะเวลาใช้ชักโครกนะวางชักโครกไปเนี่ยเคลื่อนทำให้น้ำรั่วขอบแต่สิ่งสำคัญที่มันสาเหตุที่ทำให้มันมีกลิ่นหรือว่าน้ำรั่วขอบคืออะไรคือยางดำตัวเนี้ยเวลาเขายกชักโครกวางนะเขาเสียบในตัวเดือยเซรามิกอะไม่ได้ตรง เบ้าของไอตัวยางดำทำให้มีช่องว่างกลิ่นแก๊สเล็ดลอดออกมาแล้วก็กดแล้วน้ำก็รั่วขอบโถมาที่เป็นสีน้ำตาลนะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะชนในตัววาล์วเปิดปิดของน้ำตัวนี้นะมันชนเวลายกตรงๆเนี่ยมันจะขี่นะเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีการนะในการที่จะวางโถยังไงให้มันเข้าไปในบล็อก เบ้าของไอตัวซีลยางกันกลิ่นกันรั่วซึมของตัว connector ตัวนี้นะนี่คือสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วขอบนะนอกเหนือจากไม่เจาะยึดหน้าแปลนสองอันแล้วใส่ไม่ตรงเพราะมันชินชนวาล์วนะเดี๋ยวจะหาวิธีหาแนวทางในการแก้ไขใส่ยังไงให้มัน ตรงล็อกให้มันตรงเบ้ายางนะก็จะจบปัญหารั่วขอบโถแล้วก็กลิ่นนะครับ แล้วเราเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะคืออะไรคือ อ่าท่อน้ำทิ้งของตัว ชักโครกสี่นิ้วนะจะสังเกตเห็นนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมท่อ พี วี ซี เนี่ยปลายท่อเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าพื้นกระเบื้องนะถ้าหน้างานเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าเราไม่แก้ไขหน้างานอ่าโอเคติดตั้งได้แก้ไขกลิ่นจบกลิ่นปัญหาจบรั่วซึมขอบโถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหน้างานแบบนี้ไม่มีการแก้ไข ปัญหาที่ลูกค้าจะเจอต่อคืออะไรคือน้ำนะฮะมันจะรั่วซึมสะสมลงไปที่ชั้นล่างจากอะไรจากเห็นรอยพวกนี้นะเนี่ย รอยคอลลิ่งท่อพวกนี้มันเป็นจุดที่อ่อนนะของพื้นตัวเนี้ย พอไม่แก้ไขเนี่ยน้ำนะส่วนมากมันจะลงไปในท่อสี่นิ้วแต่มันจะมีส่วนน้อยนะที่มันจะซึมผ่านเนี่ยพวกนี้ซึมผ่านพื้นปูนรอยผ่า รอยคอลลิ่งพวกนี้ซึมสะสมสะสมซึมทุกวันใช้งานทุกวันมันอิ่มตัวมันก็จะลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอหน้างานลักษณะแบบนี้นะเราจะต้องทำการแก้ไข เดี๋ยวผมจะแก้ไขด้วยการเสริมท่อ พี วี ซี ขึ้นมาให้มันเสริมพื้นกระเบื้องแล้วก็ตัดนะแล้วก็ปิดปูนปิดช่องเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมผ่านรอยผ่าพวกนี้ลงไปนะครับต้องแก้ไขนะใครเจอหน้างานแบบนี้ต้องแก้ไขนะฮะ ปัญหาระยะยาวเจอแน่นอนเรื่องรั่วซึมลงไปที่ฝ้านะเดี๋ยวหลังจากที่เสริมท่อเสร็จผมจะพามาดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขปัญหาหน้างานด้วยการเสริมท่อ พี วี ซี แล้วนะหน้างานมาตรฐานจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเราเสริมท่อ พี วี ซี เข้าไปเนี่ย ท่อนะฮะปลายท่อเนี่ยมันจะเสียบลงไปในท่อสี่นิ้วนะแล้วก็ปลายด้านบนจะเสมอพื้นกระเบื้องนะถ้าหน้างานเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะจบปัญหาเรื่องห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วขอบโถแล้วก็ น้ำรั่วซึมผ่าน รอยผ่า รอยคอลลิ่งลงมาที่ชั้นล่างได้แบบถาวรแน่นอนนะแต่ว่าเนี่ยท่อมันเป็นไซส์เดินเราจะต้องใช้วิธีการผ่านะแต่ว่าเวลาเราผ่าแบบเนี้ยรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้เห็นสีดำๆเนี่ยอันเนี้ยเราใช้เป็นตัว water plug กันซึมแบบแห้งเร็ว water plug นะฮะก็ปิดช่องว่างปิดกันซึมอะไรทุกอย่างก่อนที่จะเสียบท่อลงไปนะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะก็จะเป็นการใส่ตัว connector สิ่งสำคัญสำหรับการติดตั้งชักโครกนะฮะไม่ว่าจะเป็น connector แบบไหนที่มันเป็นแบบเดือยเสียบลงพื้นนะมีความจำเป็นมากที่ต้องใส่ตัวปลั๊กเกนตัวนี้นะเวลาใส่เราก็ใส่เป็นลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตเห็นนะฮะว่าไอ้หน้าสัมผัสข้างล่างเนี่ยมันก็จะไปปิดกับไอ้ตัวท่อ พี วี ซี พอดีมันก็จะปิดช่องว่างไม่ให้กลิ่นแก๊สเล็ดลอดออกมาตัวข้างบนมันก็จะไปล็อกกับไอ้ตัวเบ้าเพจเบ้าหน้าแปลนของชักโครกต่างๆเนี่ยแล้วก็ connector รุ่นนี้สิ่งสำคัญนะก็คือจะต้องทำการเจาะยึดนะฮะเนี่ยแล้วก็วางให้เบ้าตัวเนี้ยมันตรงเข้ากับไอ้ตัว ปลั๊กเกนให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะโอเคคราวนี้วางวางลงไปเลย ประกบแล้วก็วาง วางให้ตรง นะโอเคพอได้แบบนี้เสร็จเราก็ต้องทำการ mark เพื่อเจาะรูนะฮะ mark เจาะรูสองน็อตใส่พุกแล้วก็ล็อกแรงบีบของสกรูที่เราเจาะนะฮะมันจะเป็นการแรงบีบเนี่ยมันจะเป็นตัวบีบให้ตัว เดือยตัวเนี้ยแนบกับไอตัว ปลั๊กเกนตัวนี้ก็จะทำให้มันไม่มีช่องว่างกลิ่นแก๊สก็ไม่สามารถที่จะเล็ดลอดออกมาได้นะแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกต้องแก้ไขหน้างานให้มันได้แบบนี้นะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ โอเคหลังจากที่เรารื้อถอนติดตั้งแก้ไขหน้างานเพิ่มเติมเราก็ติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยนะจะพามาดูระบบ flush นะไซฟอนเจ็ตของ American Standard อันนี้เป็นไซฟอนเจ็ตแบบ กลางๆนะคือคือกลางๆคำว่ากลางคือยุคกลางนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะมีแบบไซฟอนเจ็ตแบบเก่าไฟไซฟอนเจ็ตแบบกลางและไซฟอนเจ็ตแบบใหม่อันนี้เป็นไซฟอนเจ็ตยุคกลางนะหลักการก็กดวนแล้วก็กระแทกนะแต่ว่าถ้าเป็นไซฟอนเจ็ตรุ่นใหม่คือกดปุ๊บวนรอบเดียวแล้วก็โครกออกไปเลยถ้าไซฟอนเจ็ตรุ่นเก่า วนอยู่นั่นแหละประมาณ สี่ห้า รอบวน วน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 แล้วก็โครกหายออกไปมันจะช้าแต่อันนี้เป็นรุ่นกลางเดี๋ยวมาดูกันนะเป็นแบบไหนนะ หกลิตรกดแล้วปล่อย นะ โครกนี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของไซฟอนเจ็ต จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยครับ